ครับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลนะ เอฟ ซี
อายเธอจะมาอายเลยเจ็บยีเลย
นะครับเออเออ ตอนนี้ทุกคนเจอปัญหาใหญ่นะครับพี่เอกเป็นยังไง มันอันหัวน็อตหมดอีกแล้วเหรอหมดหมดอีกแล้วบอกน็อตนะ
ซื้อของทุกวัน
โอ้ยน็อตหมดอีกแล้ว เอฟ ซี
ไม่ถ้ามีเดี๋ยวหาไม้หาดอกเจาะดีกว่า
อืมเจาะไม้ไว้รอด้วย
มันจะเอาเนี่ย
โอ้แต่ว่าเอาหัวติดแล้ว
มันได้หรอมันถ้ามันเจาะไม้ก่อนมันจะได้
แตกมันยาก
มีเปลี่ยนหัวไหม
เปลี่ยนหัวเอาเจาะเอาตัวเจาะใหม่บนลูกก็ใส่ตรงนี้ก็
เดี๋ยว
อ่าเนี่ย
จะวัดขึ้นมาแล้วให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่อันนี้มันก่อนเถอะ
หาดอก เด็ก
<laughs> แบตก็ไม่ใส่
เอาหมดไปเลยบอก
ดูดูดิมันมันนี่คือเปล่า
เออเอา
เอาหมดไปเลยบอก
ไม่รู้มันไม่ติดแล้วนะ
เอาเอาเดี๋ยว
กำลังมันไม่ค่อยมีตัวนี้นะอืม
อืม
ไปกันไปพอใช้ได้อยู่
เอาโอเคครับทีนี้ก็เริ่มต้น
เบื้องต้นก็ได้แล้วแผ่นแรกแผ่นเดียวนะ
ไอ้ไอ้ตัวนั้นตัวนั้นดีกว่าตัวนั้นมันแรงกว่า
เช้านี้เลิกแล้วหนึ่งแผ่นแล้ว คุณที่รับชม
มาพี่บ่าวเปลี่ยนเปลี่ยนหัวกัน
ยอดเยี่ยม
เออ
เหมือนมันจะไม่ตก
นี่เสียงมีหัวใจเล็กนะเซเซนะทำไมเลยคุณไม่ชอบหรอมันชอบชอบหรอเห็นไหมเดี๋ยวโอ้โหเลย
ก็เจอปัญหาใน เอฟ ซี สว่านเราก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ <laughs> โอ้
อืมพี่แดงก็เน็ตไม่ไปวันนี้หนูใช้อะไรอ่ะเหมือนกันแหละไม่ไปเลย
ย
โอ้แล้วเราจอดรถไม้เร็วมากเลย
พอไว้ทานข้างใน
จะไม่ใช้สว่านด้วยต้องจอดรถไม้ก่อน
ใช่
โหลด
ไหนหัวดอกตะปูสกูนี่นี่มันในนี่บ่
สามชั่วโมง เหรอ
ในน็อตคุณนะหัวน็อตคุณนะหมดแล้วเนาะต้องต้องวิ่งไปซื้ออีก
มีแค่นี้นี่ มีสี่ห้าตัวนี่สี่ห้าตัวนี่
นี่อันนี้วัดแล้วบ่นี่ วัดแล้วบ่นี่
อย่าอย่าเพิ่งอีก
วัด
ยังไม่ได้วัดเลย
วัดวัดได้ยังยังนะ
ไม่มีขีดเลยอ่ะหาเส้น
ตามนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไม่ไม่หาเส้นแล้วหาเส้นหาเส้นไปเลย
ก็จับฝั่งที่มันโล่งสิเลยดำน้ำอ่ะ
ฮะ
ไปยัดเขาลองทำ
เดี๋ยวไปนะ
ฮะ
นี่ขีดยังไงขีดยังไงขีดเลยนะผมขีดแล้วนะ
นู่นเลยหนูไปลองไปยืนตรงนู่นกัปตัน
อืมได้
ต้นมะขาม
เจ้าได้แล้วแต่
เอานึกว่าจะเอาตามไอ้ตัวนี้เห็นพวกเจ้าทำกันตอนแรกนะเอาตามนี้นะห่างความห่างกันนะก็เห็นพวกเจ้าทำนะ
เออได้นี่ป้าต้องเดี๋ยวนี่คิดคิดอ่ะหาเส้นหมดวัดหาเส้น
ฮะ เหรอ
นี่ได้เร็วไม่กี่กะ
อ๋อ
ไอ้คิดอยู่
อ๋อจะขีดไว้แล้วเอางั้นก็ตามขีดเลยมันก็ได้ง่ายหน่อยอ่าตามขีดนี่เลยเนาะ
ใช่
ง่ายเลย
อะไร มาแคบดังเนาะ
อืม เดี๋ยวไปผมไปซื้อน็อตก่อนนะ เจ้ายิงรอนะ ยิงยิงไปเลยไม่ต้องเจาะหรอกได้อยู่แต่ต้องใช้แรงกดหน่อย
มามา
ฮะ
อ้าวเมื่อวานมันก็ใส่สีเหลืองให้เหรอ
ฮะเอามามา นี่
ขนาดยิงข้างหลังของมันเลย
อืม
โคนได้ละ
อืม
ไปไปพี่แดงไป
โอ้น็อตหมดแล้วพี่น้องเอ้ยไป ซื้อน็อตอีก
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
เยอะนะมันจะเยอะนะเยอะเลย
ผม ซื้อทีเดียวเมื่อวาน
ซื้อฝั่งโน้นไปเลยซื้อซัก โน่นเผื่อฝั่งโน้นเลย
เมื่อวานผมไปซื้อน็อตสามรอบ พี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อน็อตอีกก่อน
ก็
ซื้อมาเป็นโกดังนะ
ค่อยว่าเราเผื่อฝั่งโน้นไปเลยจะได้ไม่ต้องเวลาเราทำงานแล้วมัน มันรอแล้วมัน
เซ็งดิผมนี่หลายรอบ ซื้อแต่น็อต พี่น้องเดี๋ยวไปซื้อน็อตอีกก่อน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปยืมรถก่อน อ่ะเดี๋ยวก็จะไป ซื้อน็อตก่อน เอฟ ซี น็อตหมดนะ น็อตหมดพี่น้องเอ้ย ต้องวิ่งไปซื้อน็อตอีกนะเดี๋ยวซื้อถุงใหญ่ไปเลยเนี่ยสิ นะครับหมดบ่อยเหลือเกิน เราต้องไปซื้อร้าน วัสดุก่อสร้างนะมันจะได้ถูกๆหน่อย นะมันจะได้แบบราคาถูกหน่อยเราซื้อยกกล่องอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยเราซื้อมาเป็นถุงถุงละห้าสิบหกสิบเนี่ยมันแพงนะสิ เราต้องซื้อไปทีเดียวยกกล่องไปเลย นะครับ มันจะได้ไม่แพงมากเกินไป โอ้วันนี้ฝนตกเนาะ อากาศเย็นสบายดีนะสิ ไปซื้อน็อตก่อนพี่น้องเอ้ย น็อตหมด
ก็ทำมืออะไร ก็ทำมืออะไรสิ
น็อตหมดอีกแล้ว ซื้อน็อตก่อน อืมรอบนี้ต้องซื้อไปเยอะๆหน่อย ให้หมด สักพักหมดสักพักหมดพี่น้อง เดี๋ยว
ว่าที่แม่บาทตอนใช้ได้ไหมไม่แน่ใจ
หาน็อตก่อนเอฟ
แต่ว่ากล่องนั้นก็โม่เดือนค่ะมีค่ะ
ซี นี่นี่นี่น็อตไอ้ตัวนี้นี่ นี่เราต้องใช้เยอะนะวันนี้ อืม เราต้องใช้เยอะ มีเป็นกล่องหรือเปล่าเนาะ อันนี้มันเจ็ดสิบบาทเนาะ อืม เดี๋ยวดูก่อน เอฟ ซี มีเป็นแบบถุงใหญ่ๆแบบนี้หรือเปล่า
ยามันเหมือนเดิมเหรอ
ใช่
มีไหมอ่ะ
มีอยู่แต่ยังได้เป็นลังเลยแหละในใจ
เยอะๆเลยเหรอ
ใช่ มันจะได้ทีเดียวเลย ไม่มีก็ไม่เป็นไรเอา เอาเท่าที่มันมีก่อน เอฟ ซี เอาไปสีถุงก่อน เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน
บ้านหลังนี้นะ บ้านหลังล่าสุดนี่นะ
ครับผม
ไม่ตัดเราก็กั้นห้องให้เขาเหรอถึงใช้เยอะมาก
กันห้องแล้วก็ยิง
ใช้อะไรเป็นวัสดุกันห้อง
ไม้ระแนงข้างๆทำประตูหน้าบ้านทำประตูหลังบ้านทำทุกอย่างเลยแหละ
แรงมาเชล่าด้วยเนาะ
ครับ หลายอย่าง
บุญเงินมาปะ เขามีก่อบางส่วนเราก็เห็นก่อนหน้า
เดี๋ยว ใช่ครับเราก็เลยไปเสริม หลายจุด หลายอย่าง จะหมดไปกี่บาทรอบนี้ จะให้เพื่อนเขียนบิลให้
กินเองเอาน้ำซุปติดแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
ช่วยกันค่ะหกสี่ หกสี่ยี่สิบสี่เนาะสองร้อยสี่สิบบาท ใกล้แล้วแหละเนาะใกล้ที่เป็นเพลงเลย
ครับทั้งหมดเท่าไร
สองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบ
หกสี่ยี่สิบสี่ เจ๊ละเพอะดิบ่
อืม
โอเค
สองร้อยสี่สิบ
ครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยนี่สิ ซื้อน็อตอีกแล้วพี่น้อง สองร้อยสี่สิบ เพิ่นลดให้ คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน เฮ้ยใช่หรอนะ คุ้นคุ้นคุ้นมากหน้าเหมือนเคยเห็นแถวไหน เฮ้ย คุ้นมากเลย ระวังรถนะลูก ไปไหน ซื้อน้ำปลา โอ้มาซื้อน้ำปลาใน เอฟ ซี จักรยานห้าง อืมน้อง น้องอะไรนะน้องพลอยน้องแพทบ่ น้องไม่แพทก็พลอยนี่แหละ เอฟ ซี สองคนนี่แหละ จำสลับกัน โอเคครับผมซื้อของมาแล้วนะ เอฟ ซี สองร้อยสี่สิบบาท นี่ ซื้อมาสี่ถุงเลยรอบนี้ นะครับ ไปกลับด้วยเปล่าทิ้งจักรยานไว้นี่เปล่า ไม่เหรอ เอฟ ซี ท่านนะน้อง ก็มาซื้อน้ำปลา นะครับ โอ้ซิ่งจังเลย โอ้ซิ่งจังเลยเอาซิ่งซิ่งโอ้ เอ้ยลบนะลบนะข้างหลังนะ นี่ เอฟ ซี ซิ่งมากเลย รถจักรยานห้างนะจักรยานใหม่ไม่ขี่บ่ โอ้น้องเพชรไม่ให้ยืมบ่ นี่ เอฟ ซี ผมมาซื้อน้ำปลานะร้านค้าก็อยู่ไม่ไกล อ่าเลี้ยว อ่าจะเข้าป่าแล้วนะ เออเอาเร่ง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  <laughs> นี่เด็กๆก็หยุดนะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะ เอฟ ซี นะครับ มันเป็นยังไงผมนะตัดออกเลยไหมลูก ผมเห็นจับแต่ผมอยู่ตั้งนานแล้วนะมันเป็นยังไง ตัดไหมเดี๋ยวลุงไปเนี่ยลุงไถให้เลย เอากรรไกรตัดออกให้เลย <laughs> ซิ่งจักรยานไอ้ที่อาบน้ำหรือยังนี่ เหรอ ลูกกลิ่นมันตุๆนะอยู่ตามหลังนี่ <laughs> โอ้ซิ่งเลย เอฟ ซี โอ้โหปล่อยมือโอโชโชโอ้โหไม่ธรรมดา นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ โชว์ปล่อยมือด้วย เอฟ ซี นึกว่าธรรมดาที่ไหนดูดูนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเข้าป่านี่ แค่วหักนี่ จะขำเลยนะนี่ โอเคครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็มาถึงบ้านแล้วนะพี่น้อง นะครับก็ น็อตมันหมดเนาะ ก็ต้องไปซื้อใหม่ใน เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ